ครับสวัสดีครับกลับมาพอกันเซาวันพฤหอฮัตที่ยปซีุมภาพันธี่ฮกฮารับนี่บาลานกับสาวน้องกับพอี่ฝ้าน้องเขาล่อปลาคือเก่าครับครับก็สวัสดีซีเก่าซีใหม่ผู้เข้ามาชมทั่วโลกครับมันนี่บาลานพี่พี่ฝ้าน้องเขาล่อปลาเราไปหล่นกับบาลานเบิงว่าบาลานสิมันบ่มาหนี่กายก็เย็นๆนะจ้ะสาวมาหนาวแบบแห้งเลย เอาก็ชงปีใหม่อีกครับมีสานุ่งใส่เสื้อขึ้นหนามาเลยจ้ะนะเนี่ยใส่กันหนาวมาเลยครับไปรอเบิรงกับบาลานครับมารบ่มาหนีิครับผมมากระพาะนะครับกระเพะจ้าพาะเล่โอ้ยงามเลยครับเห็ดอแดงใหญ่ครับดูดอกสวยเลยเนาะโอมีสานุ่งก็มีของมาซื้อเลยจ้ะงามเลยให้อ่างเด้อจ้ะ คอยเก็บไปนั่นนะจ๊ะนั่งยืดจ้านั่งยืครับไปบิ้งๆหางยางก้อน้องยางก้อนไสงงามโบอือต้องอะไรนี่เนาะดอกแค้ได้ยังไงเนาะนี่ใส่เนาะโอวยางนันดิดอกแค้ดอกแค้ างนามน,นียครับางนาำเลยจ้าเอาไปล่นกันต่อจ้ะนครับไปดุ่นกันบ้างก่ามานี่กคับรรยากาศดีครับแดดแสงแดดก็ออกมาแต่เศร้าครับแจมฝนก็หยุดตกไปแล้วครับหลังจากฝนตกไปหลายมือ,อยวงหัน คาดินเนาะไอ้ขาดินจุ o m ง่ายจ้ะอืมหรองามไม่เป็นเก็บเล็กกสมหน่อยจ้ะเกลลียงรวมๆกันน้ำบาลานนะเมนวันนี้จะเก็บไปครับเพราะเห็ดอยาอหาอยากแน่อยู่ครับไม่เลยดูเพิ่มเพิ่นนะจ้ะครับผู้ปีกเบาเพิ่งอ,ออกหรอครับเดือนกุมภาหนิปีนี้จังไหนวุ้ยจังออกจังหัวปีครับครับกับไปลุ่นไปเลาะเบิ้งกับบาลานกับสาวน้องครับ สักิลป์มอสิได็พอแกงมอมาหนิเอ็ดเพิ่งเนาะดิบิ่งก่อนเด้อจ้ะไหนซบ่ได้อ้ยโอ้ยได้ยูเฮ็ดเพิ่งเงินต้นเนาะเฮ็ดเพิ่งขาสสรนเอ็ดเพิ่งเืองขาสส่นดอกเงญ่แเห้งเนาะเอ็ดเิเนียกมาดิมครับเก็บไปนะจ้ะเล่นไปครับคือกงร่วมกันนะจ้ะมองเล็กมองน้อยมองดอกสองดอกครับแต่พอแกงเอง ครับมันเห็ดกระหายยี่ครับมันยางเลาะสาวนุ่งกับยางเลาะไอ้ฝุนครับแจ็คสี่พ่อแจงขึ้นมัพ่อครับก็บไปหลุนเบิงสาวนุ่งครับแสงแดดก็เริ่มซองออกมาแห้งนะครับเอาเห็ดกอจุ่มงามครับ จ่ากี่างมาโดนแห้งนะจ้ะโอ้ยามเลยมันเห็ดท้าอยากเนาะเหรอเมนอ้าวพออีกนะครับจุ่มหนึ่งจุ่มมากเลยนะจุ่มงามเลยเหดกอกำลังสะออกว้อากาศเริ่มแห้งเพิ่นเลยไอ้ย่างเกาะดินเริ่มแห้งเห็ดกอเพิ่มมากแบบเห็นเม็ขึ้นเม็นะจ้ะ หลังจากฝนตกไปแล้วเนาะเมนกันเปียกแข็งๆเป็นสิบ่อยากเกิดเห็ดก่อมาสีแห้งๆนี้ขับไปไปลุ้นกันต่อครับไปหากันเบิ่งเอาครับนี่จุ่มนึ่งใบใหม่ปลูกกันเนาะใบใหม่ปกใบหลายเนาะจ้ะหนาแรีงหนาแรีงไม่ต่อใบใหม่โลนหลายเองครับหาเนียมตาบดเนียมบ่งบดีกับบ่เห็นเนาะ พออีกแล้วครับย่างไปเลาะสายห้องครับถั่วหนุ่นกัสีเก็บเพชรบ่ไว้ปานใดได้จ้ะเพราะว่าเฮ็ดบ่บุมเ็ดเก็บไปนะจ้ะ่าปันใดให้พี่น้องเบิ่งคักๆเนาะแม่นให้พี่น้องเห็นดอกเห็นนะดอกงามๆครับยังอีกอยู่จ้ะไปครับเอาอีกครับนี่เนาะนี่ต่แบบนี้แกงหวานๆเลยเนาะเดี๋ยวสิกลับมาสิแกงให้กินแซ่บๆเดี๋ยวสิไปแกงให้พี่น้องเฮาเบิ่งอีกครับ พี่น้องเขากินน้ากันจ้าครับตาล้านเห็นอีกแล้วดอกนึงครับตาโน่งเห็นมอนั่น่งเห็ตยขอนนั่นนันนั่นมึงตาโน่งไปเบิ่งมั้งเห็นมอนี่เตยขอนโอไมย์สองดอกบาล้านเห็นสองดอกแล้วครับอกหนึงเพิเห็นดีป่ะห็ดอกหนึ่งพันบอกดอกเพิ่นบอกมอเก็บไปกขอนตาโน่งเห็นมอเห็นแล้วบะเนี่ยมอ มันดอกสามอ๋อจะได้่าเห็นดอกคนละดอกคนดอกนึ่งอ้าวนี่เอ้าฮิกาตัวบาลานเห็นกอนนี่ใส่ข้อนนี่นั่นมาคข้อเชิงเอมเอาขาได้ขาได้ดีใส่อือโอ้ใส่อีกสองนิจ้ะต่วงสีมันแน่นะครับมันเห็ดกอรแต่นี่ก็ซื้อว่ามันนะครับเพราะว่าช่วงนี้เห็ดหายากครับอืมร่างแสบถึนเลยครับ แดงว่านี่สิออกไปเรือดๆอยู่นะแมนเฮ็ดกอนี่ครับมึงบ่คือลองตกใจครับอคนยานึงบงจ้ะเพราะดินเพิ่มเริ่มสีแห้งนะครับอาวนี่ย่งอีกครับจุ้มงงน้อกุเอ้า็นี่อยอานี่งนะเ็นเรเฮ็ดยังเเ็หลายกอเเคียร์หงหลาไหลเฮ็เปิดใล้ครับเนาะเปิดพี่งนฮาเบ้่งน้ำ ปกไว้น้ำเพื่อเก่านี่ก็ล่างเป็นเสืออยเลยนี่เนี่ยได้ต้องปกไว้นี่เสือเป็นขาวหน่อยๆน่อก็ล่างออกนี่ตอนนี้ก็คิดเรื่องน้่งซ้อมครับเหลือเครื่องนึงเดี๋ยวจะของเพิ่มอ้าวครับเกลืผสมหน่อยเนาะแกงน้ำแดงเกลือก็แกงเลยเนาะใส่เลียใส่เบันกระทาปุ๊บ Hết cổng lắm là tai hết cổng kích chung lắm hết cổng đen kênh gần ván vinh vang ngân vang nắm vang kênh nắm hết sắp nắm hết mọi người bạn hết sắp nắm hết mọi người bạn hết sắp nắm hết kênh nắm hết kênh

ดูตาดิ้นวาโวดว่าปวดเลยแหงนเอาตัวง่ายแหงแก่อาแกง่ายๆเจ้าแหงนเลยอาตาดินครับช่วงตาน่องก็สก็บเห็ดระจวบไปในเด้อจ้ะอ,อยากเบิง่งเร็วๆพุ่งช่วงหน้าเห็ดออกจ้ะช่วงบุมๆเนาะมีอีกส่วนหนึ่งก็ค่อยเก็บไปเนาะจ้ะเก็บเปล่าก็ได้ให้พี่เ้นองเราเบิ่งดอกเห็ดน้ำเรื่อยๆจ้ะนจำครับตัวง่ายเลยนะ ครับเพีตาดินครับย็ดชวนมีนถือฝนนะ่เงีดอกแข็งดีครับเพีตาดินนี่ครับครับเพีตาดินครับดอกนี่นุ่มหนุ่มพ่นปวกเนาะเห็บยังคะหนึ่เป็เตียงคะแานจ้ะนี่ดบนี้บ นั่อองออก,นะอออกเนาะออยู่บ่เอาเท้ามันเป็นในส่นเนะี่สีอนนะไรนเะนีสีอนนะไเนาะนก็สีอะไราส่วนเนี่ยัานใหญ่ครับคาดินดอกงามครับแข็งดีงม,มตกสีแข็งดีเราแขงกระแสบเเลยคาดินเนาะอ้วเม็ดคาดินครับจไปกี่มาจนะไปกีมากดนะเงใหญ่อยู่ไดนี่นะ ครับเพิ่งเนี้ยครับมาดอกเนาะโอ้ยเห็ดกรเบ้อทุกดอกมาออกเป็นจุ๋มเลยครับดอกบนใหญ่ครับแต่ว่างามอยู่แข็งดีอยู่จ้าดอกแขงแขงดีแขงหวมๆเนาะโอ้ยอัศจรรย์ออกขึ้นก็ได้ฮึฮึดอนี้เห็ดท่านยากต้องเก็บเล่มไปนี่แหละครับดอกกำงามนี้แล้วครับ ชาดินหับยังอีกครับเห็โอ้แตง,งานดีไหเนะแอ่งานแข็งดีด้วครับก้อบนับนมาช่วงหล้างมันเห็ดชาวดินเนาะอื่ <c oughs> แจกให้กันเจตพอเ่เม่เนาะครับ <c oughs> ได้กี่แต่พอจะแม่พึ่งตำมปนนี่นเห็ดข้าวดินก็นได้มาล้านเพื่อเด็กกินอยู่เห็ดข้าวดินขึ้นเก้าแล้วครับน่ามีเป็นลายดอกด้วยครับบใหม่ใหม่ทับเท่าไหร่จ้ะทับยังอีกอยู่หายสิจ้าคุณเจ้ามครับยังไง

กสิได้พาพี่พาน้องเมื่อบ้านนั่นแหละครับอ้าวกล้มาเบิ่งยอดเห็ดของบอหลานครับบอหลานสม,มานบอมาหนิอ่านี่ครับเห็ดของบอหลานครับก็ถือว่าหมาดนะครับเห็ดง่อยอยู่นะจ๊ะเห็ดง่อยอยู่เห็ดร่วมแหละครับเห็ดขาวดินเห็ดกอใหญ่เห็ดเพิงกกรมีอยู่ครับ แต่ว่าสหลักๆก,ก,ก็คือเห็ดกอใหญ่นอกเลยลายของโมงูเนาะนี่แต่ดอกงามๆนะครับไม่ดอกใหญ่เกลียบเต็มตาเลย่นาะอะไ้ดอกใหญ่ๆคือดอกนี่เต็มตาได้เลยรครับครับไปครับเดี๋ยวก็ไปถ่าเบิ่งตอนถ่าน้องเพิ่นแกงอยู่บ้านเนาะครับเนาะกินแกงเห็ดน้องกันจ้ากินแกงเห็ดกินกับข้าวเที่ยงเนะาะข่าที่มาฮอดบ้านก็เกือบเที่ยงแล้วเนาะ ข้าวเทียงข้อเสาร์จ้าเสาร์ก็ได้กินด้วยเอากินข้าวเที่ยงกับข้าวเสาร์เป็นขาเดียวก็ไม่เลยครับครับไปผอกันอยู่บ้านเนาะครับเนาะเก็บตักติ๋วไว้ใส่แกงเห็ยียดนะครับงนะ่ายๆไม่นะเด้ะ ขเห็ดนี่อยากให้ได้รสชาติของเห็ดไหลไปเส้นนะจ๊ะเวลาเกี้ยงมาต้องใส่ยงก็ติวหลายจนเกินไปนะจ๊ะไซยงหลายเพื่อจะถี่ออกเปรี้ยวนะจ๊ะก็ติวเลยรสชาติของเห็ดเต็มที่นะจ๊ะใส่เพราะจะติดเปรี้ยวนิดนึงจ้ะไป่ได้หรอเปล้วเราตต้นไม้ให้นันหยอดแสงแดดกระจายมากเลยครับมันรุ่งมืัอเสาหนีน่ะเนาะหนาวสั่นเดี๋ยวหนาวเดี๋ยว์หอนครับเล็กหน่อยกับเป็นไข้หลายช่วงนี้ อากาศเปลี่ยนแปลง,งอันจำหนิกับพอ่อล้วจ้าครับแต่เป็นิเปี่ยวจนเกินไปน,นะจ้าครับมาล้านกับสาโนงกับมาหอดเถียงนะครับใสาโน่งเป็นผู้หลางนะครับน้องหลังแกงถีสีสนองก,ก็กินครับใส่เกลือลงไปน้ำจ้าก็สีง,ง่ายในการหลางนะจ้า ขาวดินสิร้ายก็เฮ็ดเงาอื่นเนาะบ้า,านเราเนาะอมันอย่าใส่ปะอันนี้ก็ได้ที่เพิ่งดิน,นเฮ็ดก่แอแดงไงเกลียงหอนๆเนาะอากาศเย็นๆเขาปันปันยังจ๊ะพล้น้องก็เสียงเริ่มแหงแล้วจ้ะเสียงแหบเลยกิโลตาก พาค่วมเย็ยนไปเมืองเศร้านี่จ้ะเะจ้าเบิ่งตอนสาน่งขุดค้าแล้วนะจ๊ะจากสนันนงล่างแป๊บนึงนะจ๊ะ ครับสาวนงกระลางนี่เป็ที่ลแล้วแล้วครับทางน้ำแหลกที่แลวแล้วมีเสียงลมในเดินจเสียงหนาลมแงลมเหลมเ่ยล้บเรหมกับเีาวจ้าสานงหลังน้ำแหลกเล้่ยน,นะาจะเดี๋ยวสานองกัสิทางน้ำที่สองจ้ากสินมาพาน่าจะ ผีแกงสซพีโูน้องกินแซ่บๆจ้ะมได้บ่ได้เฮ็ดเพิงมีลาสิาพาสเสียนามจะเฮ็ดในนามคุณนะจ้ะลมจะแห้งเนี่ยเด้อจ้ะอยู่เสียงน้าอากาศยังเย็นอยู่จ้ะ ข้าดินสา,หาน,นาสาหนองมุนนุษยเ็ดข้าวดินขันท่อนเดี่ยไม่ได้ลายนี่อยากล้างง่ายๆกะต้มน้ำมันห่อนนะอจะจะนำห่อนแล้วเห็ดข้าวดินไปเทลงเลยสักพักหนึ่งปปะมาณหาหน้าทีน่นะจจะเห็ดเป็นอ่อนแล้วกะ แมาใส่นังเย็ยนพักไหวนะจ๊ะหลางออกง่ายปนยังข,ข้าวดีนในร้านนุ่งจะบ่พานะจ๊ะเอาบดดอกเลยเจะเสียบจะว่าไรเสียบแควเฮ็ดยำเฮ็ดนาแหลเฮ็ดเฮ็ดผืนคะสันนี่กําลังเห็นเนาะกําลังออก,ออกที่ออกฟอม,มกันไปแจ๊กก็เห็ดกอใหญ่ ใหล่างออกนะเพราะว่าเห็ดก้อยใหญ่ก็เริ่มมีเสือ้อเห็ดกอขึ้นมาแล้วใส่ไปตองเพราะว่าเปิดเศ้าเมื่อเศ้านี้ก็เห็นเสื้อเพิ่นก็ขาวหลายอยู่จะลอเบิ่งอีกจะสองสามหมื่นคนนะครับพี่กาสเท่ามันนี่ก็ไปสำนองสนน้องจองคือเก้านั่ยนะจ้ะแต่ว่าเห็ดก็อยากหาอยากอยู่เห็ดก็อยากหาอยากอยู่จ้ะแต่ว่ากะพอได้เลื่มอยู่นอกจากขันหุ่จักโคมกับยางใส่เลยนะจ้ะ ที่น้องบางท่านเพิ่นกะได้บางท่านกับ่ได้เน่าหมดสาวบาลานะเงินเพิ่นมาพูจักาคมนะครับสิได้ยไอ้นี้บาลางก็ซานองยางไปผอโฮมผมเฮ็ดก่อเคยเก็บเนาะจ้ะเกลี่เก็บครับบางโฮมเกิดบางโฮมกับ่เกิดน่าจะแต่ก็ได้เก็บอยู่จ้ะถือว่าหมานอยู่เน่าบาลานาะเงินไอ้แกงอยู่จ้ะชูเฮ็ดก่อดอกกัมาเลยมีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องอยู่ครับ จะรอรลุนรอ,อ,อติดตามเบื้องจ่าอีกประมาณมื่อสองมื่อนะจ้ะครับจะากดจะดิงกดติดตามไว้ครับจะติดแจ้งเตือนโผผาทาาีเป็นใหม่จากบาล้านครับเป็นจะเสียงนี่แนนต่หวานแหี้ยงนะค่ะบตาตันนี่นะพอพาหน่อยก็นาน เน่ยมาล่านมาล่านนี่มักมักตอนใหญ่ๆแล้วจ้ะก็นยังก็บมักใหญ่ๆมักหย่ามข้ามใหญ่ๆแล้วจ้ะในไลยกับเบียงมูกินน้ำหนึ่งตัวบาลา่านหน่อยเจ้ากระไดกอีกดอกจุ่มโจม,จมงามเลยครับมข<อ>าเกือตันดี เดี๋ยวมึงก็เอาไปทาเป็นสาวนกเป็นแจงเนาะครับเนาะตั้มเครื่องละจ้ะหอมแดงกับพะะริกสดเนาะจ้ะากเยี่ยมไปน้ำตอนโขงแม่แต่เป็นเจมูกระดิน บะไรละเอียดแน่นา่จ้ะนอเลยเดี๋ยวซาน้องแกงไปมาวด้ไปฝาจ้ะร่มแห้งแห้งเดี๋ยาไป้ฝาสะดวกนี้จ้ะปลาหลานั่นน่ะจ้ะแกงเห็ดตรงซิ่นนุ่งน่าจ้ะ ของมือน้ำจ้าคคือซานองวานน่จัะแกงเห็ดหอกปลาตองเนียนเปรี้ยวหลายสมหลายนะจัะเพราะว่าไม่เสียอะไรรสชาติของเห็ดนะจัะเดี๋ยวกะว่าสักพักหนึ่งเฮ็ดเหลื่อมอยุ่จะเอาพวกติ่วลงจ้าติ่วห่อจากโมเปื่อยแห้งน่าจ้ะน้ำเดือดแล้วน่าจ่ะยเฮ็ดเหลื่อมอยู่แหละใส่พวกติ่วลงไปจ้ะแต่ว่าก็แล้วจะฟู้มากน่าจ่ะบางคนมีกระสีมากเปลี่ยนนะจ่ะซานองว่า ขันเปียมันบ่ได้รสชาติของเห็ดเนาะจ้ะให้เพิ่นติดเปียวนิดนึงเนาะจ้ะเวลาเขากินก็สิได้มีแต่รสชาติของเห็ดน่าจ้ะเต็มลอยเลยรสชาติของเห็ดก็สิมีเปียวๆแน่เล็กน้อยเนาะจ้ะแย่รอดเป็นสุกนอกจากแกงประมาณทั้นู้นสิแกงนานแน่เนาะจ้ะประมาณยีสติมันที่นึ่งเคืองชั่วโมงเนาะจ้ะเพราะว่าทั้นั้นให้สุกๆเนาะจ้ะเห็ดนานนี่ต้องแกงนานๆแน่เนาะจ้ะแกงรุ่นโดนแน่จ้ดจะมาเบิ่งตอนสุกเนาะจ้ะ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนาะจ้ะแล้วข้าแกงใส่ข้าวเหนียวทีหนึ่งซุกแล้วนาเนจะจ้ะเพราะว่าขันมีเห็ดพิษนาะจะ้ะเพิ่งเข้าที่เ้าใส่ลงไปเพิ่งกระจา,ายเป็นเม็ดสีแดงแดงนะจะ้ะขันนข้าวเป็นเม็ดสีแดงกะแสะดงว่าเห็ดเขามีเห็ดเบื่อเนาะจะ้ะกับเราต้องกินนะจะ้จะแต่ว่าขันเม็ดข้าวเขายังออกเหลืองเหลืองพอวาเขาแกงสะเห็นนะจะ้ะแสดงว่ากินได้จ้าเพราะมีเห็ดเบือ่อจ้าแกงเหี่ยวข้าวซุกแล้วนะจะ้ะบนะน,นัวเป็นีนึ่งจะใส่ลงไปลานิดน้อยจ้ะ ดูลงไปเลยแดงเฮ็ดก้อนน้ำก่อนสรออกนิ่งแดงสีนะจ่ะเฮ็ดก้อนรายน้ำมันก็จะเป็นสีนิงสีนะจ่ะนจ่ะไม่เม็ดขาวห่าง,งนะจ่ะมันเป็นสีขาวอยู่สแสดงว่าเฮ็ดว่ามีเห็ดเบือนะจ่ะจ่แะแล้วก็จิดไฟ้วจ้ะแล้วก็จะไปกินข้าวแล้ว ครับกลับเข้าห้องก็แล้วแล้วนะครับนะ้อกลับเข้าเที่ยงครับข้าเศร้าครับโอ๋ oh, <my> ้ของครับนําก็ขึ้นขาบเดียวกันครับครับสาวนงกับแกงเห็ดแล้วแล้วขาวห้องมื้อนี้ก็มีแกงเห็ดตําส้มครับตําหุงสื้อเพิ่นมาจา้ะบ่ได้ทําเองดอะสาวนงเมื่อย คลิปนี้กับฝากพี่พักน้องไว้เพียงเสน่หแล้วนะครับน้อมาล้านกับจิตคอรตัวไปกินข่าวก่อนขอบพุกกันคลิปใหม่มือใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีค่ะ